เฮ้ยจอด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 
โอ้ ยเฮ้ย โอ้ยอะไรของคุณวะเนี่ยโอ้ย
อ่า
นี่คุณอยากตายหรือไงอ่ะ
อ่าคุณครับคือผมเป็นหมอนะครับแล้วตอนนี้ผมมีเคสผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลอ่ารบกวนช่วยส่งผมไปโรงพยาบาลได้ไหมครับ
เป็นถึงหมอ แต่คุณไม่มีรถขับเนี่ยนะ คุณตั้งใจจะมาหลอกผมหรือยังไงอ่ะ
เออคุณคือผมไม่ได้หลอกครับแต่พอดีว่ารถผมเนี่ยอยู่ที่อู่ยังไม่ได้เลยอ่ะรบกวนคุณอ่ะช่วยไปส่งผมหน่อยนะครับ
นี่คุณ คุณกระโดดมาขวางรถของผม แถมยังมาจับรถของผมอีก ถ้ารถของผมเป็นรอยขึ้นมาเนี่ยคุณจะว่ายังไง เอาเป็นว่าคุณชดใช้ค่าเสียหายให้ผมเลยดีกว่า
โอเคเดี๋ยวผมชดใช้ให้แต่ว่าตอนเนี้ยผมต้องไปเคสผ่าตัดด่วนเพราะว่าคนไข้อะต้องการผมจริงๆไปส่งผมเลยนะครับ
ไม่เอาคุณมันเสียเวลา ถ้าคุณไม่จ่ายค่าเสียหายให้ผมที่นี่ คุณไปโรงพักกับผมเลยดีกว่า
โธ่คุณผมไปตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าผมมีเคสผ่าตัดต้องไปโรงพยาบาลก่อน
ไอ้นั่นมันคือเรื่องของคุณ แต่สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้คือค่าเสียหายของรถของผม
พี่พี่มีอะไรกันเหรอคะ
เออน้องครับพอดีพี่เป็นหมอนะแล้วก็ตอนนี้พี่มีเคสผ่าตัดด่วนอ่ะรถพี่อยู่ที่อู่ยังไม่ได้เลยรบกวนน้องไปส่งพี่โรงพยาบาลได้ไหมเดี๋ยวพี่เสียค่าน้ำมันให้
ได้ค่ะหนูเอารถมาชีวิตคนสำคัญกว่าอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วค่าเสียหายรถผมอะ ถ้าผมไม่ได้ค่าเสียหายนะไม่ต้องมีใครไปไหนกันนั่นแหละ
แล้วพี่จะเท่าไหร่อ่ะ
สองพัน
เออ มีอยู่พันสี่เอาไปก่อนแล้วกัน
อีกหกร้อยอ่ะ ถือว่าผมทำบุญให้คุณก็แล้วกัน
ถ้างั้นไปดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
โถ่ อารมณ์เสียแต่เช้าเลยกู วิว ไหนเนี่ยวิว อะไรวะเนี่ยออกไปตลาดตั้งแต่เช้าป่านนี้ไม่กลับมาอีกเหรอ สงสัยต้องไปทะเลถลายแน่ๆเลย เดี๋ยวกลับมานะต้องจัดการสักหน่อยแล้วแหละ เอา แบตหมดอีก โอ้โห แม่โทรมาต้องหลายสายเลยเนี่ย ฮัลโหลแม่ อะไรนะแม่ รถชน แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนอะแม่ ครับครับครับเดี๋ยวผมรีบไปเลยครับแม่ คุณหมอครับแฟนผมเอ้าคุณ
อืมคุณนี่เอง
นี่คุณแฟนผมเป็นยังไงบ้างอะ
เอ่อคือ ผมต้องเสียใจด้วยนะครับ
อะไรนะคุณ นี่คุณเป็นหมอภาษาอะไรอะรักษาแฟนผมยังไงให้ตายได้อะคุณ
นี่คุณยังไม่สำนึกอีกเหรอครับ ที่เรื่องมันเป็นแบบเนี้ยก็เพราะคุณนั่นแหละ ถ้าคุณไม่เห็นแก่ตัวจนเกินไปอ่ะเหตุการณ์แบบนี้คงไม่เกิดขึ้น สำหรับผม ผมขอโทษนะ ที่ผมมาช้าเกิน
หมอหมออย่าเพิ่งหมอดูแฟนผมก่อน
วิว
เมาเหรอแชมป์
วิวนี่คุณไม่ได้
คือ หมอก็ช่วยวิวได้ทันอ่ะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ต้องโกหก
นี่คุณเล่นอะไรของคุณอ่ะคุณคิดว่าตลกมากหรือไง
ผมไม่ได้เล่น แต่ผมแค่อยากจะสั่งสอนคุณว่าบางครั้งอ่ะการที่คุณเห็นแก่ตัวเองมากจนเกินไป มันอาจจะไม่ได้ส่งผลให้กับคุณแค่ฝ่ายเดียว แต่มันอาจจะทำให้คนที่คุณรัก ได้รับผลนั้นตามไปด้วย แต่ถ้าเกิดผมมาช้ากว่านี้ คนที่คุณรักอ่ะ อาจจะสิ้นลมหายใจไปก็ได้
ผมต้องขอโทษคุณหมอด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ อ้อเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะเคลื่อนย้ายคนไข้ไปที่ห้องพิเศษนะแล้วเดี๋ยวคุณน่ะก็ตามไปด้วย
ได้ครับ
ครับ
มีอะไรเหรอแชมป์
ไม่มีแล้วจ้ะวิว แชมป์ขอโทษนะที่แชมป์มาช้า วิวไม่เป็นอะไรแชมป์ก็ดีใจแล้ว หายไวๆนะ
สวัสดีครับ สนุกไหมครับก๊อตนะครับยังไงก็ฝากชิดลมทีวีเรื่องราวดีๆสะท้อนสังคมไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ